สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ ตากับยายนะคะกับบ่าวลัง กสิพากันมาสาดปูนแล้วนะคะทุกคน ดู น่ากำลังรีวิวให้ลูกหลานดูก่อนเนาะ เนี่ยสาดปูนขาวลูกหลานปูนขาวพื้นบ่อนะคะ นี่แหละพื้นบ่อกุ้ง สาดแล้ว หากันแล้วไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน นี่แหละสาดปูนขาวในพื้นบ่อ เอาปูนลงสาด เรียบร้อยแล้วเราก็ แมคโครก็สิเข้าลูกหลาน แมคโครก็สิเข้าแล้วนะคะ แมคโครเข้าสิ นี่แหละขุดพื้นบ่อ พื้นบ่อจกบ่อเลยลูกหลาน สิทำโคนทุเรียนคือเก่าเลยนะคน นี่แหละ ลงปูนขาวเสร็จแล้วแล้วก็แมคโครก็จะจก จกโคนเฮ็ดโคนทุเรียนคือเก่าลูกหลานแปลงนี้นะคะ แปลงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้สิมาเข้าแปลงนี้ต่อ ง่ายมากทุกคนง่ายมากอันนี้แมคโครมาลงก่อน เดี๋ยวมันก็สิเห็นความเรียบร้อยเนาะ สิเตียน อัปเดตให้ลูกหลานดูเป็นระยะระยะขั้นตอน พอสาดอันนี้แล้วแมคโครลงเป็นคนแล้วก็เอาเฟืองมาลงบัดนี้ลูกหลาน ทำคือเก่าแหละสูตร เฟืองแล้วก็ผสม ปูนผสมอะไรสี่อย่างห้าอย่างอะไร มีถ่านไผ่แกบเรา ปุ๋ยมัก ลงไป ปุ๋ยนกกระทา เราลังเห็ดกระตรวจตรวจ อันนี้กระโปนะคะ ทานทางนี้ก็สีเห็ดนั่นคือการลูกหลานแต่ก่อนเมื่อสีนั้น บ่อผักกำลังขุดร่อง ใหญ่เลยทุกคนอันนี้สิเป็นบ่อผักเลยทุกคนสิเอาน้ำเข้า ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สิเป็นบ่อผัก เอาน้ำเข้าเก็บน้ำจืด ไว้ให้น้ำทุเรียนนะคะทุกคนเกี่ยม โครงการ พุ่นแล้วก็เพื่องกองเพื่องทุกคน เบอเริ่มเทิมเลยสิบล้อรถสิบล้อเอามาลงแล้วกองเพื่องนี่แหละ อัปเดตให้ลูกหลานดูกันเนาะ ขั้นตอน รอบๆตัวนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็สีลง ฟักกันลูกหลานอันนั้นสิเกี่ยมปลูกทุเรียนลงทุเรียน ต้องขุดหลุมก่อนขุดหลุมแล้วก็วางตรงนั้นแล้วก็เอาทุเรียนมาลง แล้ว อันนี้สิคำตอนตัวนี้ต่อ มาสาดปูนกัน
เดียวดายเนี่ยมันรั่วเนาะ
เป็นไงไอ้หนุ่ม หนุ่มเอ้ยหนุ่มหล่อ <laughs> ขาวเปื้อ หนุ่มหล่อขาวเปื้อ ต้องปิดปากไม่ปิดปากไม่ได้ลูกหลานเวลาสาดเข้าไปมันควันกุ้มหันใจจะไม่ค่อยออก <coughs> สวดสวดแต่ลูกหลานควันกุ้มกุ้ม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดี <laughs> กินน้ำกินน้ำก่อนคนคนดีกินน้ำก่อน <laughs> คนดีเอ้ย เอาน้ำไหม อืม ง่ายมากทุกคนง่ายมากเลย โอ้ยกุ้ม กุ้ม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 
คุณถึงไงใส่
<laughs> วับ สวบตรวจหืม <coughs> บ่อลงบ่อตัวนี้เอาลงยี่สิบกระสอบ เดี๋ยวไปสาดบ่อนู่นอีก วันนี้ลงสองบ่อก่อนทุกคนลงสองบ่อก่อน สาดตัวนี้แล้วก็ไปต่อบ่อนู่น เสร็จก่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้วทุกคน ควันกำลังลมลูกหลาน สาดไปควันกุ้มไปด้วย สวดสวด นี่แหละชีวิตการทำงานลูกหลานเอ้ย ตื่นมาทำมากับการทำงาน สู้ทนไป ชีวิตต้องทนต้องสู้ต้องทนดิ้นรนกันไปก็ว่ากันไปเนาะ ชีวิตคนคนจนลูกหลานเอ้ย นี่แหละ ตรวจตรวจ ตรวจกลมเลย ลงเสร็จกับวันมะรืนแล้วมั้งไมโครส่งสิเข้ามา เขาสาดปูดสาดเสร็จไมโครก็เข้าแล้ว ทำแล้ว นี่แหละพอทำแล้วอีกก็เป็นเดือนสองเดือนแล้วบลูหลาน โอ้ข่าวผมโคเสร็จแล้วแล้วก็มาทำมีงานยาวเลยแหละทุกวันทุกวันทุกวันเลยแบบนี้ พรุ่งนี้กระปูนก็จะมาลงอีกแล้วสามสิบตัน ปูนจะมาลงสามสิบตันเดี๋ยวไปดูคลิป ลงปูนนะคะทุกคน ที่มีรถสิบล้อมาแล้วก็ใส่เคนอันใส่อัน นั้นมาลง ก็สิไปเอายุทางพุ่นเลยทุกคนเพราะรถมันเข้าไม่ถึง ต้องรถกระบะไปถอยเข้า สิเข้าได้นะคะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วลูกหลานบ่อนี่ เดี๋ยวเราก็ตามไปบ่อที่สองนั่นแหละ บรรยากาศให้ลูกให้หลานได้ดู เสร็จแล้วบาลังปูขึ้นมาแล้ว เก็บกระสอบเก็บอะไร ลมเย็นเย็นลูกหลาน โซยพืดพืดเลย ลมแดดกำลังอ่อนๆแดด ร้อนอยู่ทุกคน ไปต่อลูกหลาน ไปต่ออีกบ่อหนึ่งนะคะ แปลงนี้ตัดหญ้าแล้วแล้วลูกหลานเสร็จแล้วนะคะแล้วเมื่อเช้านี้ แปลงนี้นะ บรรยากาศที่หญ้าลงไปถ่ายให้ลูกหลานดูแล้วทุกคนแปลงนี้นะคะสิบห้าไร่ ทุกคน เดี๋ยวก็มาต่อตัวนี้ต่อเนาะ เกี่ยวอุ้มทุ่มพอตัดแล้วก็เอิงตึ้งอยู่นะ เหมือนตัวนี้แหละนี่
ต้องไม่เคี้ยวมัน
อืม ว่องขวงเบิดเลยแหละนี่เป็นบอก
กีฬาต้องไม่เคี้ยวมันงามแน่
เอออุ้มคุ้ม อยู่บ่ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปจ้า จะไปต่อบ่อข้างหน้านะคะทุกคน มาถึงบ่อที่สองแล้วนะทุกคนนี่กองปูนจะลงบ่อตรงนี้อีกคนเนี่ยบ่อนี้นะคะ นี่ บ่แล้วลูกหลานวันนี้ เนี่ย เนี่ยบ่แล้วทุกคน มามาตรงนี้มันมีอยู่สามบ่อนะคะทุกคนสามบ่อ นี่แหละทุกคน อันนี้ก็กองหนึ่งค่ะทุกคน กองนี้เอาจะเอาลงบ่อนี้นะคะ กองนี้จะเอาลงบ่อนี้มีสามบ่อทุกคน นั่นแหละ ปูกำลังทยอยปูนลงลูกหลาน เนี่ย เวียงปูนเวียงปูนลงเลย ใจเย็นๆนะพ่อกินน้ำก่อน เอาลงเอาลงแล้วก็แบกปูนไปใหญ่นะคะทุกคนใหญ่แล้วก็รอบบ่อ ดึงดึงขึ้นดึงนั้น สอบละยี่สิบห้าโล ลงแล้วก็ค่อยไปยาย ค่อยไปสาด แล้วคลิปนี้ก็สิดาลาลูกกันละ อยู่ดีมีแหงเด้อ มีสามบ่อ นุ่นอีกบ่อหนึ่ง
เอ้ย คนละบ่อลัง
เออ เออลงเหมือนกัน
เออ คนละยี่สิบ
เออคือกัน
โว้
บ่อละยี่สิบ
ห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า อันนี้มีสิบเก้าอัน
ไอเดียวสิแม่สิลงไปใหญ่ใหญ่ระยะระยะห่างให้
ฮะ ก็ลงไปใหญ่ว่าใหญ่จีละบ้าน เฮ้ยจีไปบ้านน่ะเที่ยวมาแบกเอาก็เมียตาย
เออนั่นแหละก็ต้องไปใหญ่
แบกใหญ่แบกใหญ่อ้อมไป